ต่อไปนะคะ จงหาอนุพันธ์ของฟังก์ชันลอการิทึมและ exponential เมื่อฟังก์ชันของเราก็คือ e กำลัง 2x บวก 1 นะคะ ที่ x เท่ากับลบ1ส่วน2จากฟังก์ชันของเรานะคะ รูปร่างหน้าตามันคล้ายๆกับ e กำลัง x นะคะ นักเรียนเห็นไหมคะ สังเกตไหม ทีเนี้ยถ้า e กำลัง x เราจะดิฟได้ e กำลัง x เลยทันที แต่ข้อนี้ไม่ใช่นะคะ ข้อนี้มันมีก้อนก้อนหนึ่งนะคะ เป็น e กำลังก้อนก้อนหนึ่ง วิธีการดิฟนะคะ ก็ต้องทำการดิฟอะไรลูก ดิฟนอก คูณกับดิฟในนะคะ ถึงจะได้นะคะ ก็จะกลายเป็น y prime มีค่าเท่ากับดิฟ e กำลัง 2x บวก 1 นะคะ dx ครูจะทำการดิฟแล้วนะคะ เวลาเราดิฟนอกนะคะ เราไม่ต้องสนใจ detail ข้างในนะคะ เรามองเสียว่ามันคือก้อนก้อนหนึ่งไปเลย ฉะนั้นดิฟ e กำลังก้อนก้อนหนึ่งก็จะได้ มันเหมือนดิฟ e กำลัง x อะค่ะ ดิฟ e กำลัง x ได้ e กำลัง x ถ้าดิฟ e กำลังก้อนก้อนหนึ่งก็ต้องได้ e กำลังก้อนก้อนนั้นนะคะ ก็จะกลายเป็น e กำลัง 2x บวก 1 ก้อนก้อนนั้นยังไม่ต้องไปยุ่งอะไรนะคะ อันนี้เขาเรียกดิฟนอก ต่อไปคูณกับดิฟใน ดิฟในก็คือในคราวนี้แหละเรามาจะมาสนใจ detail แล้วค่ะ ก้อนก้อนนั้นคือ 2x ถูกไหมคะ 2x บวก 1 ดิฟมันเข้าไป ดิฟในนี้ ดิฟ 2x ได้ 2 นะคะ ดิฟ 2x นะคะ มันก็จะกลายเป็น 2 ดิฟ x by dx อย่างนี้นะคะ ดิฟ 2x นะคะ by dx จะมีค่าเท่ากับ 2 ดิฟ x by dx ดิฟ x ก็ได้ อันนี้มันเป็นกำลัง 1 ใช่ไหมคะ ก็จะมีค่าเท่ากับ 2 คูณอยู่กับ 1 x กำลัง 0 x กำลัง 0 ก็มีค่าเท่ากับ 1 นะคะ 2 คูณ 1 ก็ได้ 2 2 คูณ 1 ซ้ำอีกทีนึงก็ได้ 2 นั่นเอง เราก็เลยใส่ 2 ลงไปนะคะ ต่อไปดิฟ 1 ได้ อันนี้ดิฟ 2x ไปแล้วนะคะ ต่อไปก็ดิฟ 1 ได้ 0 นะคะ อันนี้คือการดิฟในนะคะ จากนั้นนะคะก็ทำการจัดรูปได้เลยค่ะ ก็จะกลายเป็น มันเป็น e กำลังคูณอยู่กับ 2 แล้วก็เอา 2 มาอยู่ด้านหน้านะคะ แล้วก็จะกลายเป็น e กำลัง 2x บวก 1 นะคะ คราวนี้ก็ทำการแทนค่าเข้าไปนะคะ ก็จะกลายเป็น y prime เมื่อ x มีค่าเป็นลบ1ส่วน2นะคะ ก็จะเท่ากับ 2คูณอยู่กับ e กำลัง2วงเล็บเปิดลบ1ส่วน2บวก1อ๋อเขียนผิดนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ขอเขียนใหม่ดีกว่า มันแน่น ดึงลงมา ตรงนี้ขอเขียนใหม่ มันจะกลายเป็น2คูณอยู่กับลบ1ส่วน2บวก1แบบนี้นะคะ2กับ1ส่วน2สามารถตัดกันได้ ก็จะกลายเป็นลบ1เฉยๆนะคะ ซึ่งมันก็คือตรงนี้นะคะสำหรับก้อนเลขชี้กำลังก็จะได้เป็นลบ1บวก1นะคะลบ1บวก1ก็มีค่าเป็น0นะคะ ฉะนั้นก็จะได้เป็น e กำลัง2 e กำลัง0 2 e กำลัง0ก็คือ e กำลัง0มีค่าเป็น1นะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับ2ตอบ